กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับผมมาย้อมสีผม ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะมาย้อมสีผมกันนะฮะก็ถึงเวลาแล้วนะฮะมันยกไม่ไหว นี่คือโอ้โหบอสหนักไหมพี่เองพี่ นี่คือกงล้อยักษ์นะครับผมที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับผมมันหาซื้อที่ไหนไม่ได้เปิดไฟได้ด้วยนะครับทุกคนนะ2 จุด นี่ แล้วก็มีตรงนี้นะครับผมนะฮะแต่ตรงนี้แบตหมด อันนี้ก็จะเป็นกงล้อแล้วตรงกลางก็จะเขียนว่า High End ไหนลองเปิดสิ
เอ้ยกงล้อ RGB
สุ่มสีไหนย้อมสีนั้น พี่เมย์นี่อยากได้มากสีในดวงใจสีเขียว เราตกลงกันก่อนโอเคไหมถ้าเกิดเราหมุนไปได้สีไหนเราย้อมสีนั้นโอเคไหมอ่ะแต่ว่าเราไม่มีสีแดงนะครับเราซื้อมาผิดนะครับที่ย้อมผมเราก็จะเปลี่ยนจากสีแดงนะครับผมมาเป็นสีม่วงนอกนั้นก็คือตามนี้เลยน้ำเงินชมพูเขียวอะไรอย่างนี้ตามนี้หมดเลยใครอยากหมุนก่อน อูก่อนก็ได้ มาเอานะ หมุน 3 2 1
หมุนแรงๆหมุนแรง
ได้สีอะไร
โอ้โหโยกนะ โยกแบบ
เอาไปก่อนอะไรก็ได้ไม่ใช่สีชมพู ไม่ใช่สีชมพู
เฮ้ย
สีอะไร
อะไร
ยังให้มันนิ่งก่อนให้มันนิ่งก่อนให้มันนิ่งก่อนยังแดงหรือน้ำเงินแดงหรือน้ำเงิน
เฮ้ยสีอะไร
พี่อูหัวฟ้า
สีฟ้าเหรอ
พี่อูหัวฟ้าว่ะครับทุกคน
โอ้โหว่าอยากได้สีฟ้า
อยากได้สีฟ้า
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะต้องบอกทุกคนก่อนว่าถ้าเกิดออกสีฟ้าแล้วก็คือหมดสิทธิ์นะครับผมตอนนี้เหลือสีอื่นนะครับมีสีแดงเป็นม่วงสีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีสีนะครับผมที่เหลืออยู่ใครต่อเชิญ
โอ้ย
พี่อูสีน้ำเงิน
สีอะไรอ่ะ
สีเขียวสมอง
หมุน
เฮ้ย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 
คลิก
สี
สีอะไร
เขียวปะ
เขียวเหรอเขียวเหรออย่า เกือบโดนสีเขียว
บอสไม่เกือบเป็นแมลงวัน พี่ดีใจอะไร
ยังมีหนังสือสีที่ตัวเองอยากได้ไง
มันควรจะเสียใจที่เขียวออกดีใจเหมือนจะได้เขียว แต่เราต้องพักโฆษณากันก่อนนะครับผมนะไปกินขนมสเน็คแจ็คขนมดีของคน
ดี
ขนมดีของคน
ดี
ขนมดีของคน
ดี มาทันใจ
สแน็คแจ็คนะครับผม2รสชาติใหม่นะครับผมห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy นะครับผมรสชาตินี้เรากินกันมาหลาย EP มากๆนะครับทุกคนอร่อยเด็ดเผ็ดมันนะครับแล้วก็หอมหอยเชลล์ย่างนะทุกคนนะให้ลองกิน
ใช่ มาก
เหมือนเดิม
นะครับผม
ชอบรสนี้ที่สุด
กินเฉลิมฉลองกับพี่เมย์หัวเขียวกัน แค่คิดว่าพี่เมย์หัวเขียวก็อร่อยแล้ว แต่อีกรสชาติหนึ่งก็อร่อยไม่แพ้กันเลยก็คือห่อสีชมพูรสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วนะครับผมใส่ข้าวคั่วจริงๆเต็มๆเลยครับรสชาตินี้หอมมากๆลองเปิดดูพี่เมย์
ใช่ ได้
เปิดได้ไหม
ไม่ได้
อร่อยเนาะ เฮ้ยกลิ่นข้าวคั่วไหม
ได้กลิ่น
ไม่กลิ่นข้าวคั่วหอมมากๆนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นหอมจิ้มแจ่ว
บอสกับพี่เมย์ชอบรสนี้มาก
เคี้ยวสนุกแล้วก็เคี้ยวมันมากจริงๆนะครับถึงชิ้นมันจะเล็กๆนะครับทุกคนนะแต่ต้องบอกว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ย รับรู้ถึงรสชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อนๆนะอยากให้ทุกคนไปลองดูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับทุกคนนะกินแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ว่ารสชาติเป็นยังไงบางคนก็ยังอาจจะยังไม่ลองไงต้องลองไปหากินดูอร่อยมากน้องเนื้อนี่ถูกใจรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ
ใช่
spicy
กินหมดเป็นแพ็คละ
โอเคน้องเนยครับน้องเนยอยากได้สีอะไรครับ
สีชมพู
น้องเนยอยากได้สีชมพู
ไม่
ครับ คู่แข่งกันถ้างั้นให้โอกาสอีกวิธีหนึ่ง
อืม
ตบกัน
เฮ้ย
ใครชนะได้สีชมพูอ่ะเริ่ม
พับเลยนะพับเลยนะ
3 2 1เริ่มเลยฮะหมุนกี่ครั้งก็ได้
ไปเลย
หมุนกี่ครั้งก็ได้ แล้วแต่
ไม่พอด้วย
น้องเนยอยากได้สีชมพู แต่โอกาสม่วงออกเยอะมากนะครับเพราะว่าม่วงมันมีหลายสีมากนะครับพูดไม่ทันขาดคำครับ
เฮ้ย
พูดเหมือนจะวางได้สีม่วง
ยินดีด้วยนะแก
ได้ไหมได้ไหม แต่คุณไม่ได้สีเขียว
เออว่ะ
หัวเราะอะไรคุณหัวเราะอะไรคุณยังมีโอกาสได้สีเขียว
เกี่ยวอ่ะ
คอมเมนต์มาใครอยากเห็นพี่เมย์หัวเขียว ถ้าได้หัวเขียวอยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านครับ
โอ้ยสงสารพ่อ
แต่พ่อที่เลี้ยงลูกมาจนโตใหญ่ แล้วกลายเป็นไอ้หัวเขียว
พ่อรับไม่ได้แน่เลย
จริงๆแล้วหัวเขียวผมมองว่ามันก็สวยนะเว้ยผมได้เหี่ยวยังไม่
ก็ไม่ได้ สำหรับบางคนเขาก็ชอบไงหัวเขียว
เป็นไรเลย โจ๊กเกอร์อะโคตรเท่นะครับผมอ่ะต่อไปตอนนี้เหลือสีเขียวกับสีชมพูเหลือแค่2สีนะครับพี่เมย์กับพี่ก๊อตนะครับผมจะเป็นคนได้คนนึงจะเป็นสีเขียวคนนึงสีชมพูพี่ก๊อตมองหาศัตรูเจอปะมองหาศัตรูเจอไหมลองมอง
อะไรเป็นอะไรกัน
ไม่เห็นว่ะ
เอายิง เอายิงจบ
นี่ต้องเลือกก่อนเหรอ
ใช่
เอาละ
นั่นแสดงว่า <laughs> พี่ก๊อตหมุนได้สีชมพูพี่ก๊อตหัวจะกลายเป็นสีชมพูพี่ก๊อตจะกลายเป็น
พี่เมย์ก็จะได้สี
<laughs> จะสีเขียวแล้วนี่
ไม่เอา
ไม่ได้พี่เมย์เราทำอะไรเราก็ต้องซื่อสัตย์สิ
เดี๋ยวมาอ่านเมนเจอพี่เมย์อยากหัวเขียวประมาณ10
ฮะ
คอมเมนต์แล้วอะ
ขอนะสีชมพูอ่ะ อะไรนะ
เอาละครับผมมาหมาตอนนี้เอาหมุนไปหมุนไป หมุนไปอ่ะหมุนกี่ครั้งก็ได้นะ
ตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม
ตึงตึง
มันอยู่ติดกันด้วยอ่ะ
ตึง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 
ชมพูขอชมพูชมพู
เอ้ยโอ้ ยังหมุนอีกรอบ
โอ้ร้อนเลยนะ
เหนื่อยแล้วดิเหนื่อยแล้ว
หมุนอีกรอบหมุนอีกรอบไป และสีที่ จะมาหยุดนะครับผมพี่เมย์ สี สี สี
ชมพู
สี ไม่เขียวอ่ะ เขียวเหรอ หรือเปล่า ไอ้เขียว
สีเขียวจริงๆเหรอ
พี่ก๊อฟได้สีเขียว
ต้องเป็นโจ๊กเกอร์เหรอ
เฮ้ยได้อยู่พี่ก๊อฟเฮ้ยได้เฮ้ยพี่ก๊อฟหันมาดิพี่ก๊อฟหันมาดิเฮ้ยพี่ก๊อฟเสร็จไอ้เหี้ยแม่งจ็อกเกอร์ว่ะ
เดี๋ยว นี่
ไหนเอาสีเขียว
เฮ้ยจ็อกเกอร์ว่ะเฮ้ยจ็อกเกอร์ว่ะเฮ้ยได้มีหนวดด้วย
ได้เลย
เฮ้ยพี่แม่งเท่เข้มอยู่
เดี๋ยวไม่ได้มีล็อกไว้ใช่ไหม
ไม่ได้มีล็อกได้ยังไงด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับทุกคนอาจจะบอกว่าล็อกนะฮะปกติเวลาหมุนไปอย่างนี้นะฮะปึ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวเบรกของมันอยู่ที่เป็นเสียงนะครับนี่ แล้วถ้าเกิดมันอยู่ตรงไหนอ่ะสมมุติเนี่ยอาร์อยู่ตรงเนี้ยยังไงมันก็ต้องหยุดนะเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นขั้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 นของมันเราล็อกไม่ได้นะครับผมไม่โชคดีจังวะมันไม่ได้หมุนเลยนะ
เออไม่ได้หมุนเลย
พี่เมย์ลองหมุนโชว์สักครั้งหนึ่งดิเอ้ยโทษหมุนโชว์สักครั้งหนึ่งดิว่าจะได้สีชมพูไหม
ได้
อะไรเลย ดูดวงพี่เมย์ดิคนมันจะได้สีชมพูหรือเปล่า มันอาจจะไปตกสีเขียวก็ได้นะเว้ยใครจะรู้แค่แบบว่ามันเล่นทีหลังแล้วบังเอิญได้สีชมพูอะไรเงี้ย สี <laughs> เขียวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราก็จะไปย้อมผมกันเลยนะครับทุกคนนะคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าพอพวกเราย้อมผมกันมาแล้วนะครับผมจะแบบว่าชิคกี้ดาวขนาดไหน
มากินพี่เมย์กิน
ทุกคนอยากจะดูหรือยังครับผมถ้าอยากดูแล้วฮะโชว์เข้าไปครับโชว์เข้าไปฮะวันนี้ นี่ โอ้ไม่โคตรฟ้าทุกคนผมก็ตกใจเหมือนกันตอนที่ผมลงสีเสร็จนะครับมันเป็นแบบนี้ฮะนี่ครับอันนี้เป็นสีแว็กนะครับถ้าเกิดเราสับไปเรื่อยๆเนี่ยสีจะค่อยๆอ่อนแล้วจะออกฟ้านะครับแบบฟ้าทะเลตอนนี้อาจจะฟ้าลึกหน่อยใช่ไหมเด็กแว้นเด็กแว้นมาโชว์ข้างๆนี่เด็กแว้น โอ้
โอ้โห
เชีย
ไม่ยอมแพ้
หัวเราเป็นสีอะครับรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเป็นโลกอีกมิติหนึ่งเว้ยรู้สึกยังไงครับท่านเมย์
เออ
รู้สึกเหมือนการ์ตูน
ไม่อยากสบตากล้องเลยกูเขิน
<laughs>
เขินน่ะทำตัวไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูสีผมหน่อยอันนี้เราอยู่กันในห้องนะครับสีผมจะเป็นประมาณนี้อันนี้ character เราเวลาเราลงสีเนี่ยนะครับทุกคนนะถ้าเกิดเราเซตผมขึ้นนะครับมันก็จะเป็นโทนแบบว่า clean clean หน่อยแต่ถ้าเกิดเราเอาผมลงแบบนี้นะครับผมมันก็จะได้อีก feel หนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยดู
เอ
เนี่ยผมมันก็จะได้อีก
เอ้
feel หนึ่ง
อ
ย
มันก็จะได้แบบว่าขาววิ่
เออ
นะครับผมโอเคแต่ว่าเราจะเอาผมขึ้นแบบนี้นะครับวันนี้แล้วก็สีผมที่เราทำมาตอนแรกนะครับผมเนี่ยตอนนี้มันจะได้เป็นสีบางจุดมันจะไม่สม่ำเสมอกันเป็นสีน้ำเงิน
นี่น้ำเงินเข้ม
มันจะมีสีฟ้าด้วยนะพี่เมย์สีฟ้าอ๋อ
ใช่ฟ้าฟ้าข้างบนนี้หน่อยตรง
ใช่ใช่ใช่
ที่จริงตรงเนี้ยมันควรจะเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็ทั้งหัว
นี้เลย
เออ
ด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะสียังไงก็ได้ของพี่เมย์นะครับเป็นสีชมพูแบบแป๋นเลยนะครับผม
ใช่ <laughs>
แบบถ้าเกิดแว้นได้แว้นแล้ว
เออใช่
แต่ว่าถ้าเกิดพี่เมย์สระไปเรื่อยๆสีชมพูก็จะค่อยๆแบบพาสเทลขึ้น่
มันก็จะเป็น ใช
นะครับชอบไหม
ชอบ
ดีใจ
เนี่ย
เขาได้สีชมพูนะครับผมพี่เท่ไหมครับผมพี่เท่เปล่า
ดีใจ
เออ
สุดยอด
ไม่เท่ ไอเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนี่ดีกว่าตอนที่มันแบบว่าออกแดดนะครับแบบแสงแบบกระทบแดดแล้วเป็นยังไงปะไปดูกันด้านนอกตายแล้วเราจะไปซื้อของกินอยู่ตลาดยังไง
เออสั่งแก๊ปเอา
เอามองผมกันหนูไม่ทำอะไรมา
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ยอมกันแค่2คนทุกคนอยากเห็นเพื่อนๆเราหรือเปล่าครับทุกคนนะก็เดี๋ยวมีพี่อู๋นะครับแล้วก็พี่เมย์นะครับผมแต่ก็ยังมีพี่ก๊อตอยู่นี่พี่โจ๊กเกอร์ของเรา
ใช่
เอายัง
หัวเราะแบบโจ๊กเกอร์ก่อนหัวเราะแบบโจ๊กเกอร์
มันล็อกหัวแล้วไงอ่ะ
หัวเขียวครับเพื่อนๆนะครับหัวเขียว
เฮ้ยเวลา
สีสม่ำเสมอไหมของพี่ก๊อต
เออข้างบนมันยังเข้มเข้มอยู่อ่ะใช่ไหม
อ๋อของพี่ก๊อตจะแตกต่างจากของอูนะเพราะว่าของพี่ก๊อตเนี่ยจะเป็นสีที่ย้อมเลยไม่ได้แว็กซึ่งสีพี่ก๊อตเนี่ยจะติดทนนานกว่านะครับของพี่อูนะถ้าเกิดแบบสระนะครับผมลองคิดภาพเหมือนเอาสีมาทาผมอ่ะมัน
เออ
เออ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 
เป็นแว็กอ่ะ มันจะแบบไหลออกมาเป็นสีฟ้าเลยนะครับซึ่ง EP ต่อไปเนี่ยทุกคนอาจจะได้เห็นหัวพี่อูเป็นสีฟ้าไม่น้ำเงินแบบนี้นะครับผม
โห
นี่เราอยู่กัน2 คนก็เท่แล้ว
ยืนใกล้กันสิยืนใกล้กัน
แต่ของพี่ก๊อตยังไม่แป๊ดเท่าอู
ใช่โอ้โหแป๊ดมาก
นะครับ แต่หัวเรา colorful กันมากพี่ก็ชอบเขียวไหมออกมาแล้วรู้สึกยังไงส
ชอบมันีเท่อะมันดูแว้นดีอ่ะมันดูแว้นดีอ่ะ
อ้าว มันก็สวยอยู่ไม่แว้น
เออมันสวยนะ
ได้ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูบอส ทำเสร็จยังอาบน้ำเสร็จยัง
โอ้โห นี
โอ้
่
แต่ตรงนี้ไม่เท่ากัน
มันอะไรวะอะไรนะอิจิโกะอิจิโกะในบีทเทพมรณะ
เออเออเออ ใช่
ไอ้นั่นอะไรวะ
โอ้โห
สุดยอดเหมือนตัวพ่อกันเลยเดี๋ยวให้ดูบอสก่อนดูบอสก่อนบอสนี่เป็นสีแว็กหรือสีเป็นสีย้อม
สีย้อมไม่ใช่ย้อม
สีย้อมก็จะเหมือนพี่ก๊อตนะครับจะออกยากมากนะครับผมก็ต้องรอให้มีสักพักใหญ่ๆเลยบอสถึงจะกลับไปกัดได้แล้วก็น้องเนิร์ดโอ้โหม่วงมาก
นี่ สะบัดโชว์หน่อยสะบัดโชว์
ทำไม
เพชรนะระวัง
เฮ้ยเราลองมาอยู่กันด้วยกันในเฟรมเดียวได้ไหมครับพี่ก๊อตมันไม่โฟกัสคนอื่นนะ
หน้าชัดหลังเบลอร์ไง
เอา อยากให้ทุกคนเห็นเลยทุกคนเลยอ่ะทำยังไงดี นี่ โอ้สุดยอดมาก
ผมสี
ตอน นี้พี่ก๊อตเป็นสีเขียวพี่เมย์สีชมพูน้องเนิร์ดเป็นสีม่วงพี่ผมเป็นสีฟ้ากังฟูเป็นสีน้ำตาลแล้วก็บอสเป็นสีส้มนะครับผมนะโอเคตอนนี้เราก็โอ้ยเดี๋ยวลูกเย็นๆลูก โอเคครับทุกคนครับถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเราย้อมกันมาแล้วนะครับสีไหนสวยแล้วก็เหมาะกับเรานะครับผมบอกมาได้พี่อัวคิดว่าสีเนี้ยนะครับจะใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะกลับไปใช้สีกัดถ้าเกิดแบบว่าเราสระผมให้มันอ่อนแล้วแล้วเราก็กลับไปกัดอีกสักรอบหนึ่งก็จะกลับเป็นสีเดิมนะครับก่อนในแต่มันอ่อนด้วยใช่ไหม
ใช่สีทองมันสวยนะ
ใช่ครับผมโอเคครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงสุดท้ายนี้ฝากขนมสแน็คแจ็คด้วยนะครับผม2รสชาติใหม่รสชาติแรกนะครับรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ
สีขาวอะ
spicy แล้วก็ แล้วก็รสไส้ไก่ซอสจิ้มแจ่วนะครับผมทุกคำนะครับผมทุกคนลองกินแล้วจะได้รสชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับผมหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปโอเคตอนนี้ก็จบกันแล้วโอ้โห เราก็ฝากกดติดตามช่องทางแฟนเพจเราด้วยอู๋จุนHI-END นะครับผมแล้วก็ IG TikTok อู๋จุนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมวันนี้ ฝากกดติดตาม และกด กระดิ่งด้วย